สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะกิกกี้จะพาทุกคนมาดูว่านดอกทองที่เป็นไม้กระแสที่กลับมาแรงอีกครั้งนะคะ นี่คือว่านมหาเสน่ห์หรือว่านดอกทองค่ะ ซึ่งต้นนี้นะคะกิกกี้ตั้งใจจะเลือกเพื่อที่จะส่งให้กับคุณแม่ฉลอมนะคะ ซึ่งอยู่จังหวัดสุโขทัยค่ะ คุณแม่ฉลอมเล่ากีพี่ฟังว่าอยากจะได้แบบว่าก่อนหน้านี้กิกกี้เคยขายหนึ่งต้นเจ็ดสิบเก้าบาทนะคะ ทุกคนอ่าสองต้นสามต้นนี่แหละค่ะก็ห้าต้นหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าถ้าจำได้นะคะ คุณแม่อยากได้แบบว่าห้าต้นหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าค่ะ แต่วันนี้พิเศษนะคะ ช่วงนี้กิกกี้มีโปรพิเศษสำหรับกระถางที่มีมากกว่าสิบต้นค่ะ มากกว่าสิบต้นกิกกี้จะแบ่งปันให้ในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะสำหรับว่านดอกทองที่เพื่อนๆตามหานะคะ ตอนนี้นะคะกิกกี้ก็แบ่งขยายไว้ที่บ้านอีกหลังหนึ่งนะคะ วันนี้กิกกี้แวะมาเลือกต้นสวยๆนะคะ เพื่อส่งให้กับคุณแม่ฉลอมค่ะ ซึ่งที่บ้านหลังนี้นะคะ ก็มีการวางไม้ชนิดต่างๆไว้เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะเอาไปแยกแบ่งปันให้กับเพื่อนๆที่สนใจค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพัดโบกน้ำนะคะ ตอนนี้กิกกี้ก็มีแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะคะ ใครสนใจก็สองต้นนะคะสองต้นกิกกี้แบ่งปันให้ในราคาหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทนะคะสำหรับพัดโบกน้ำใครสนใจก็ทักหากิกกี้ได้ค่ะ ช่วงนี้นะคะที่บ้านหลังนี้นะคะกิกกี้ก็จะปลูกนะคะ ไม้มงคลแล้วก็ไม้ที่เป็นผลไม้เอาไว้ กินในครอบครัวด้วยนะคะ ก็จะมี ต้นไม้ต่างๆหลากหลายชนิดนะคะสำหรับกิจกรรมครอบครัวค่ะ ส่วนเสน่ห์จันทร์นะคะ ช่วงนี้เสน่ห์จันทร์ที่ปลูกไว้ที่จุดนี้ก็กำลังมีต้นลูกจำนวนมากค่ะ กิกกี้ก็ใช้วิธีการแยกจากต้นแม่นี่แหละค่ะ เอาไปแบ่งปันให้กับต้นลูกนะคะ ซึ่งจุดนี้ก็เป็นศูนย์รวมของเสน่ห์จันทร์หลากหลายชนิดนะคะ ดังนั้นเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะได้เสน่ห์จันทร์อะไรก็ทักหากิกกี้ กิกกี้ก็จะมาแบ่งปันจากที่นี่ เพราะว่าที่จุดตรงนี้เป็นจุดที่กิกกี้เอาแม่พันธุ์มาไว้ที่นี่นะคะ เพราะว่าจุดนี้เนี่ยแดดเนี่ยตอนเช้าเนี่ยกำลังดีเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะก็ไม่ร้อนมากค่ะ ก็ถือว่าเป็นการแบ่งปันนะคะ ให้กับเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นเสน่ห์จันทร์ชนิดต่างๆนะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ทักหากิกกี้ได้เลยค่ะ และนอกจากว่านมหาเสน่ห์หรือว่านดอกทองนะคะ ที่คุณแม่ฉลอมอยากจะได้นะคะ คุณแม่ฉลอมก็สนใจอยากจะได้ว่านสาวหลงค่ะ นี่คือต้นของว่านสาวหลงนะคะ ความแตกต่างระหว่างว่านสาวหลงกับว่านดอกทองเนี่ยก็จะสังเกตที่บริเวณลำต้นบริเวณก้านนะคะ ก็จะมีลักษณะที่สูงกว่าค่ะ แต่ถ้าเราเทียบกับว่านดอกทองนะคะ ก็จะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนเลยค่ะ นี่คือต้นของว่านดอกทองหรือว่านมหาเสน่ห์นะคะ ลักษณะต้นลักษณะใบค่ะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนต้นจะเล็กกว่าค่ะ ความสูงก็จะสูง ไม่เท่ากับว่านสาวหลงนะคะ ว่านสาวหลงนะคะ ลักษณะความพิเศษนะคะ นอกจากเราจะสังเกตที่บริเวณลำต้น เราก็สังเกตจากด้านหลังใบก็ได้นะคะ หลังใบเนี่ยจะนุ่มมากๆเลยค่ะ ทุกคนถ้าเราสัมผัสด้านหน้าก็จะเป็นแบบเรียบๆเหมือนกับว่านดอกทองค่ะ แต่ถ้าเราสัมผัสหลังใบค่ะทุกคน หลังใบจะนุ่มมากๆเลยนะคะ ดังนั้นใครที่ สนใจหรือว่าเคยมีประสบการณ์ในการปลูกนะคะ ว่านสาวหลงเนี่ยนอกจากจะมีความหอมตั้งแต่รากตั้งแต่ลำต้นตั้งแต่ใบนะคะ พิเศษจริงๆก็คือด้านหลังใบจะนุ่มมากๆค่ะ ด้านหน้าใบก็จะลื่นๆคล้ายๆกับว่านดอกทองค่ะ แต่ว่านดอกทองนี้ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านด้านหลังนะคะ ก็จะมีความแบบว่าเป็นลื่นๆนะคะ ไม่นุ่มเหมือนกับว่านสาวหลงนะคะ นี่คือลักษณะที่แตกต่างแล้วก็สังเกตง่ายๆ เราก็จะดูจากการสัมผัสบริเวณด้านหลังใบค่ะ ก็จะเห็นความแตกต่างได้อย่างชัดเจนนะคะ ระหว่างว่านสาวหลงกับว่านดอกทองค่ะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศหลังจากที่กิกกี้กลับมาถึง บ้านอีกหลังหนึ่งนะคะ กิกกี้รีบมา เช็คแล้วก็มาเลือกนะคะ ว่านดอกทองเพื่อจะส่งมอบให้กับเพื่อนๆนะคะ ส่วนว่านสาวหลงกิกกี้แยกไว้แล้วนะคะสองต้นในหนึ่งกระถางช่วงนี้เพื่อนๆคนไหนสนใจว่านสาวหลงหรือว่านดอกทองนะคะกิกกี้ก็มีทั้งสองแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นว่านสาวหลงนะคะกิกกี้ก็แบ่งปันในราคาหนึ่งต้นนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาท ถ้าสองต้นก็สองร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะ รวมส่งค่ะ ส่วนว่านดอกทองนะคะ ช่วงนี้ก็มีไซส์แบบว่ามากกว่าสิบต้นในกระถางก็ขายในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท แล้วก็ ไซส์แบบเยอะมากๆเป็นกระถางใหญ่ก็ขายในราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนของเราว่าจะจะได้แบบไหนไซส์ไหนนะคะ กิกกี้ก็จัดให้ได้ทุกแบบทุก กระถางที่เพื่อนๆสนใจแล้วก็ตามหาค่ะ วันนี้นะคะนอกจากเพื่อนของเราจะสนใจว่านดอกทองและว่านสาวหลงนะคะ ก็มีเพื่อนของเราทักหาแล้วก็สนใจอยากจะได้ไม้แหย่แย้ค่ะ ไม้แหย่แย้ที่บ้านกิกกี้นะคะ ขอบอกเลยค่ะว่าเป็นไม้แหย่แย้ที่ตั้งใจจะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆที่ตามหาแล้วก็สนใจนะคะ เพราะนอกจากจะเป็นไม้หายากนะคะ แล้วก็แยกขยายพันธุ์ค่อนข้างที่จะยากสำหรับข้อมูลที่กิกกี้ได้จากคนในชุมชนแล้วก็คนเฒ่าคนแก่นะคะ คนเฒ่าคนแก่บอกว่าวิธีการแยกขยายไม้แหย่แย้เนี่ยค่อนข้างที่จะยากมากๆนะคะ ลองปักชำเนี่ยสิบกว่าต้นค่ะ ก็จะได้แค่ต้นเดียวนะคะ ส่วนที่บ้านกิกกี้ กิกกี้ ใช้ประสบการณ์ตรงนะคะ ประสบการณ์ตรงที่ทดลองด้วยตัวเองว่าวิธีการแยกขยายแบบไหนจะได้ผลนะคะ กิกกี้ก็ใช้วิธีการ แยกขยายจากต้นแม่ค่ะ แยกขยายจากต้นแม่ เนื่องจากว่า ทุกต้นที่กิกกี้ได้มีการแบ่งปันหรือว่าได้มีการแยกขยายนะคะ ทุกต้นให้รากแบบเยอะมากนะคะทำให้ตอนนี้กิกกี้มั่นใจที่จะแบ่งปันแล้วก็มีความสุขทุกครั้งที่จะได้มอบต้นไม้ที่เพื่อนๆตามหานะคะ อย่างเช่นไม้เทวบุตรหรือว่านพญาแหย่แย้นะคะ ตอนนี้กิกกี้ก็พร้อมแบ่งปันนะคะในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ แล้วก็ตอนนี้มีแม่ปราณีนะคะ ที่ทักหากิกกี้อยากจะได้ต้นใหญ่ฟอร์มใหญ่นะคะ กิกกี้ก็กำลังต้องมาเช็คต้นแต่ละต้นแต่ละกระถางนะคะ ที่จะแยกแบ่งปันให้กรณีที่เป็นไซส์ต้นใหญ่นะคะ และนี่ก็คือไม้แย่ๆค่ะที่เป็นต้นแม่พันธุ์นะคะ กลุ่มนี้เป็นต้นแม่พันธุ์ที่เรามีการตัดก้านแล้วก็ตัดกิ่งเอาไปปักชำเพื่อที่จะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะคะ ซึ่งลำต้นนะคะก็ถือว่าเป็นลำต้นจากต้นแม่ค่ะ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะที่เราสามารถที่จะแยกแบ่งปันแล้วก็ส่งต่อให้กับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะได้ไม้พญาแหย่แย้ที่มีลำต้นที่อายุมากๆนะคะ กิกกี้ก็ใช้วิธีการแบบนี้แหละค่ะ ตัดจากต้นใหญ่เพื่อเอาไปปักชำแล้วก็ส่งต่อให้กับเพื่อนๆที่เฝ้ารอแล้วก็ตามหาสนใจอยากจะได้ไม้พญาแหย่แย้นะคะ นี่ก็เป็นความสุขความ รู้สึกว่าดีใจมากๆทุกครั้งที่ได้ดูแลไม้พญาแหย่แย้เพื่อที่จะเตรียมพร้อมที่จะแยกขยายเพื่อที่จะส่งมอบให้กับเพื่อนๆที่เฝ้ารอตามหาและก็สนใจอยากจะเอาไปปลูกที่บ้านนะคะ วันนี้นะคะกิกกี้ก็ต้องขอบคุณ คุณแม่ฉลอมนะคะ ที่ทักหาอยากจะได้ว่านสาวหลงแล้วก็ว่านดอกทองจากบ้านกิกกี้นะคะ กิกกี้ก็จะเตรียมแพ็คส่งให้ค่ะสำหรับใครที่มองหาไม้พญาแหย่แย้นะคะ หรือว่านชนิดอื่นๆ ที่บ้านของกิกกี้ก็มีหลากหลายชนิดนะคะ ก็ตั้งใจว่าจะทำเป็นอีกแหล่งหนึ่งที่พร้อมจะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆที่ตามหาแล้วก็สนใจว่านแต่ละชนิด เพื่อให้เพื่อนๆของเราได้มีโอกาสได้ปลูกเป็นไม้มงคลประจำบ้านค่ะ วันนี้ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ เจอกันคลิปหน้าวันนี้บ๊ายบายค่ะ